สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศขึ้นทางด่วนนะครับ จากสะพานพระราม7จะไปสิ้นสุดสะพานพระราม9นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะย่านจรัญสนิทวงศ์แล้วก็จะเลี้ยว ตรงนี้นะครับเลี้ยวขึ้นทางด่วนตรงช่วงแถวแถวบางกรวยนี่แหละฮะตรงข้ามกับการไฟฟ้าบางกรวย หรือว่าสะพานพระราม7นะครับสะพานพระราม7สะพานพระราม6ใกล้ๆกันนะครับ ค่าทางด่วนนะครับสำหรับด่านแรกที่แอดมินขึ้นมาก็คือ 65 บาทนะครับ ตรงนี้หลังจากขึ้นมาก็ นี่เลยอันนี้เป็นทางด่วนนะครับ ส่วนด้านขวามือก็สะพานพระราม6นะฮะตรงนี้ อันนี้ก็สามารถ ขึ้นมาตรงนี้ก็ไปได้หลายทางเลยนะตรงนี้ก็มาดูกันว่าไป ยังไงกันบ้าง แต่แอดมินก็จะใช้บริการจะไปลงที่สะพานพระราม9นะครับ มาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ดูอาคารตึกสูง หรือว่าวิวทิวทัศน์ที่สวยๆงามๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้อันนี้ตรงนี้มีที่ลงด้วยนะฮะอันนี้ลงตรงนี้ก็คือวัดสร้อยทองนะฮะตรงนี้ก็เชิงสะพานพระราม7เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ แอดมินไม่ได้ขึ้นปกติจะขึ้นตรงสะพานพระราม7แถวแถววัดสร้อยทองฮะตรงนั้นก็ 65 บาทเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้แอดมินมาฝั่งทางด้านฝั่งธนก็เลย ขึ้นทางโน้นนะฮะมาดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตามภาพปรากฏนะฮะตรงนี้ พอหลังจากขึ้นมารถก็ชิวๆนะฮะไม่ติด วิ่งกันค่อนข้างที่จะสะดวกเลยแหละนะฮะ คือทางด่วนเนี่ยก็ตรงนี้เหมือนว่าแอดมิน จะ มีการชำระ2ครั้งนะครับ คุณว่า2ครั้งเคยมาครั้งก่อน ก็ดูว่าจะชำระช่วงไหนนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงด่าน เก็บเงินนะตรงนี้ก็เลย ดูบรรยากาศไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ว่าแหละคนที่เขาวิ่งเร็วเขาก็วิ่งเร็วนะครับ แต่แอดมินไม่ได้ สะดวกนะฮะปกติแอดมินก็จะวิ่งช้าอยู่แล้ว หลังจากขึ้นมาก็นี่แหละนะฮะอันนี้ก็เห็นมีป้ายแล้ว คาดว่าน่าจะถึงบริเวณ ชำระค่าผ่านทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าด่านอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เห็นทาง รถด่วนนะรถ ระโยงระยางกันนะฮะตรงนี้เยอะแยะ ก็มาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ ช่วงนี้นะคุ้นๆว่าจะเป็นแถวแถว หมอชิดหรือว่าแถวไอ สถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟ กลางบางซื่อหรือว่ากรุงเทพอภิวัตร เนี่ย ก็คือแถวๆนั้นแหละนะพระเตาปูนบ้างอะไรบ้างนะตรงนั้น ก็ข้ามมา ถึงตรงนี้ก็จะ ใกล้ๆกับเหมือนว่าจะมีการเก็บค่าผ่านทางนะตรงนี้ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เพราะว่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ก็คือ ก็อย่างที่แอดมินเคยเกริ่นนะเนี่ยจริงด้วยนะอันนี้ก็คือ ค่าผ่านทางอีกด่านหนึ่งนะครับตรงนี้ชำระนะครับหมายถึงรถ4ล้อก็คือ นี่ฮะตรงนี้แค่เก็บ50 บาทนะครับตรงนี้ ก็หลังจากผ่านตรงนี้มานี่ก็จะเป็นแนว ทางด้านขวามือนะสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานี ตรงนี้เนี่ยมาเมื่อไหร่ก็จะค่อนข้างที่จะบอกว่าติดก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันจะชะลอกันหน่อยหนึ่ง เนี่ย รถก็จะชะลอกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็คือทุกครั้งเนี่ยก็จะมาชะลอกันตรงแถวๆสถานีกลางบางซื่อนะฮะทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ก็ อาจจะมันขึ้นมาหลายทางนะครับขึ้นแถวๆนี้ ขึ้นลงบ้างอะไรบ้างนะฮะตรงนี้เพราะว่ามัน จะเป็นแถวๆน่าจะพระราม6นะฮะสามารถลง ทางด้านอนุสาวรีย์หรือว่าจะขึ้นจะลงอะไรแถวๆนั้นแหละนะครับตรงนี้ก็ดูกันต่อนะครับตรงนี้ก็ ทนนิดนึงนะครับเพราะว่ามีการ ชะลอแต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะฮะไม่ได้ถึงกับขนาดว่าติด เนี่ย ก็สามารถไปได้เรื่อยๆไม่ติดเลยนะฮะตรงนี้ก็ แม้ว่าจะไม่ใช้ความรวดเร็วไม่ได้นะครับก็ ไปได้เรื่อยๆหน่อยนะฮะไปได้เรื่อยๆก็ไม่ได้ถึงกับว่าเสียความรู้สึกว่าเสียอารมณ์อะไรเลยนะฮะตรงนี้ก็ คือถ้าจะผ่านช่วงแถวๆสถานี กลางบางซื่อนะตรงนั้นก็จะ วิ่งได้เร็วขึ้นนะเนี่ยฮะตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ก็สามารถ ใช้ความเร็วได้ดีกว่าช่วงนั้นนะครับ พอเลยมายิ่งดีนะฮะตรงนี้ยิ่งวิ่งได้เลยเฉลียวฉิวเฉียวเลย อันนี้ก็ดีนะครับตรงนี้ถ้ามีทางด่วนสไตล์อย่างนี้ก็ ไม่ต้องไปรถติดข้างล่างนะตรงนี้ นี่ฮะ พอมาถึงช่วงนี้ก็ไม่มีการชะลอนะฮะรถ วิ่งกันแบบตามปกติแหละนะฮะ คือเห็นมีบางคันเขาใช้ความเร็ว ก็ ไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่าแอดมินก็จะขับไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรมาก นี่ ก็จะไปตามป้ายก็คือจะไปลงดาวคะนองเพื่อที่จะไป สิ้นสุดการเดินทางตรงสะพานพระราม9นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูบรรยากาศทิวทัศน์สวยๆงามๆบนทางด่วนกันนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ถึง คือข้างล่างเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงตรงไหนแล้วแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแอดมิน เคยผ่านบ่อยๆนะตรงนี้ เหมือนว่าจะเป็นแถวอนุสาวรีย์หรืออะไรนี่แหละนะฮะถ้าจำผิดจำถูกก็ไม่ว่ากันนะครับ ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้ ยังอยู่บนทางด่วนเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ขับสนุกเหมือนกันนะครับบนทางด่วนไม่ค่อยภาวะพะวงเรื่องไฟดงไฟแดงนะรถก็ ไม่ติดนะฮะมีแค่ชะลอบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะ มาช่วงเวลาที่รถติดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่แอดมินมาทุกครั้งก็ไม่เคยเจอนะครับสำหรับรถติด ก็จะมีตรงนี้ก็สามารถมาทางพระราม9ได้แล้วก็มีอีกทางหนึ่งนะจะไปเลี้ยวโค้งตรงโน้นเลยนะ แถวแถวดินแดงนะครับแต่ว่าตรงนั้นแอดมินไม่ได้ไป ฝั่งโน้นเพราะฝั่งโน้นเนี่ยมันก็จะ เหมือนว่าจะระยะทางไกลกว่าตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ มาได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้แอดมินก็พูดไม่ถูกไม่รู้จะพูดอะไรบ้างก็ดูกันไปแล้วกันนะครับ เนี่ย ตึกสูงๆก็เยอะแยะเลยนะตรงนี้ มีงานก่อสร้างบ้างเสร็จแล้วบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอนโด อาคารสำนักงานโรงแรมพวกนี้แหละ ออฟฟิศให้เช่าออฟฟิศ สำนักงานก็จะเยอะเหมือนกันนะครับสูงๆเนี่ย โอเคครับดูกันมาเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญแอดมินก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีเสียงพูดเดี๋ยวจะเสียงเงียบยิ่งจะไม่น่าดูน่าฟังนะครับตรงนั้นแต่แล้วจะเปิด เสียงเพลงบรรเลงก็ติดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนั้นก็ดูกันไปนะครับ เนี่ย ดูตามป้ายก็อยู่เลนนี้แหละนะเพราะว่าจะไป ทางด้านดาวคะนอง ก็จะต้องผ่านนะถนนพระราม9ถนนสะพานพระราม9แล้วซึ่งจะคู่ขนานกับ สะพานทศมราชันหรือว่าสะพานพระราม10นะตรงนั้น ก็แต่วันนี้แอดมินมาจะไปสิ้นสุดตรงสะพานพระราม9นะครับ ก็คือถ้าพูดถึงว่ามีรถชะลอนี่ก็คือจะเป็นทางลงนะครับ ที่ เห็นบ่อยๆที่ผ่านมาบ่อยๆก็จะมีลงแถวๆ หัวลำโพงประมาณนั้นก็จะชะลอนิดนึงนะฮะหรือไม่ก็แถว สาธุเนี่ยก็จะมีรถติด นิดหน่อยนะฮะก็ชะลอแล้วไม่ถึงกับติดแต่ถ้า มาเส้นนี้ก็คือย่านสะพานพระราม9นี่ก็เคยโดนรถ ติดนะก็เคลื่อนตัวช้าๆนะแต่ว่า แอดมินมาวันนี้ยังไม่เจอนะครับนี่ฮะแถวแถวสีลมนะฮะตรงนี้โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะ ฝั่งทางด้านขวามือก็ สาทรประมาณนั้นหมายถึงข้างล่าง ซึ่งก็จะใกล้ที่จะถึงตรงที่แอดมินจะ สิ้นสุดนะครับการ รีวิว หรือว่าการเดินทางบนทางด่วน สำหรับคลิปนี้ซึ่งได้เริ่มมาจากตั้งแต่ ช่วงสะพานพระราม7นะครับเนี่ย วันนี้ดีด้วยนะครับรถ นอกจากรถไม่ติดแล้วก็ยังบรรยากาศฝนไม่ตกเนี่ย นานๆทีปกติถ้าฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนแอดมินก็ไม่ได้ออกมา ถ่ายคลิปหรือมาออกทำธุระอะไรเลยนะครับตรงนั้น เนี่ยถึงตรงนี้ก็ นี่ เห็นมีทางเลี้ยวไปลงทางบางนานะฮะตรงนั้น ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เหมือนว่าจะ แถวๆถนนเจริญกรุงสาธุประดิษฐ์ นะฮะตรงนี้ ก็จะมีทางแยกนะครับแยกสองทางก็คือแยกฝั่งหนึ่งก็จะไปทาง บางนาตราดหรือว่า ไปขึ้นตรงสะพานทศมราชันนะฮะแต่ถ้าอยู่เลนทางด้านขวามือตรงที่แอดมินวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะ ไปทางพระราม9หรือว่าดาวคะนองนะฮะตรงนั้น ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะฮะดูทิวทัศน์ไปก่อนนะครับตรงนี้ยังไม่ถึงที่ ตรงนี้ก็จวนแล้วนะฮะตรงนี้ สามารถก็ดูตามป้ายแหละนะถ้าป้ายบอกว่า ไปทางด้านซ้ายมือนี่ฮะตรงขวามือเนี่ย ก็จะไปดาวคะนองนะฮะตรงนี้ ก็ มาลง ตรงนี้ก็คือ สะพานพระราม9นะครับนี่ฮะตรงนี้ จำได้นะฮะตึกตรงนี้ ก็ลงแต่ว่าถ้าไปอีกทางด้านเลนหนึ่งก็จะเป็นทศมราชันนะตรงนั้น ก็ลงมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับตรงนี้ถึง สะพานพระราม9แล้วนะครับตรงนี้ก็ ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะตรงนี้ แอดมินก็ยังว่าแหละคนบ้านนอกคอกนาเนาะมาเจอ โครงการถนนหนทางสะพานแบบสมัยใหม่ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุก ก็ไม่ พลาดบรรยากาศที่จะต้องมาเก็บนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเผื่อว่าจะFC หรือว่าเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ อยู่บนสะพานพระราม9นะครับตรงนี้ ส่วนทางด้านฝั่งขวาไอซ้ายมือก็ คู่ขนานกันกับสะพานทศมราชันนะครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางจาก บนทางด่วนนะครับจากสะพานพระราม7มาสิ้นสุดสะพานพระราม9ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ